ด้วยตัวเลขขนาดอย่างนี้หรือเปล่า ที่ทำให้มีข่าวลือกันมากมายว่าทุกคนพยายามจะดันคนของตัวเองเข้าไปอยู่ในคณะกรรมการชุดนี้ แล้วก็บอกว่า
ครับ
ทั้งบริษัทใหญ่ๆก็ดันคนของตัวเองมีอีแอบเต็มไปหมดแล้วก็ทางฝ่ายการเมืองก็โอ้ต้องดันกันหน่อยละฝ่ายการเมืองก็ไม่รู้พรรคไหนบ้างนะก็พยายามจะเอากันนะถามว่าอันนี้ใช่หรือเปล่าถามตรงๆ
อาจารย์นะ ข่าวก็คือข่าวแต่ผมคิดว่าอย่างนี้กฎหมายเนี่ย เราได้ร่างกันมาด้วยความรอบคอบกันพอสมควร นะครับผมอยากจะเรียนว่า ฝ่ายการเมืองเนี่ยคงเข้าไปแทรกแซงลำบากวันนี้นะครับ เพราะว่าการที่จะตั้ง กรรมการกทช.เนี่ยหนึ่งนะครับจะมีคณะกรรมการสรรหา นะครับคณะกรรมการสรรหานี่มีจำนวนประมาณ17คนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ อาจารย์มหาลัยก็รวมตัวกัน
อันนี้หรือเปล่าอันนี้หรือเปล่าบังเอิญ
ครับสงสัยอาจารย์
อันนี้หรือเปล่า
ครับครับอาจารย์อธิบายได้เลยเนี่ยทั้งหมดเนี่ย17คนเนี่ยเห็นไหมกรรมการสรรหา NGO ก็มีเอกชนก็มีฝ่ายวิชาการก็มีราชการก็มีเนี่ยนะ
ราชการ5นักวิชาการ4เอกชน4 NGO 4 ทั้งหมด17
ทำนองนั้นครับรวมเป็น 17คนนี้นะครับ ก็จะ ไปเปิดรับสมัครขณะนี้เนี่ยอาจารย์เขียนไว้ได้มีผู้สมัคร72คนอาจารย์ทันสมัยมาก
ครับ อ้าว
นะครับแล้วจาก72คนนี้นะฮะ17คนเนี่ยเอามาสัมภาษณ์มาอะไรต่ออะไรเสร็จแล้วก็จะเลือกเหลือ14คนส่ง14คนนี้ไปให้วุฒิสภาอาจารย์แหละตอนนี้เนี่ยคณะของอาจารย์เป็นคนเลือกจาก14คนให้เหลือ7คน
อย่าหวังมากอย่าหวังมาก
แล้วการ ไม่เป็นไรผมหวังไว้ก่อนอาจารย์นะ
ผมชักเสียวๆแล้วเดี๋ยวนี้
ผมเป็นคนมองโลกในแง่ดีนะครับผมก็หวังไว้ก่อนแล้วเวลาการเลือกเนี่ยอาจารย์ครับ ใน14คนนั้นนะ วุฒิสภาจะเลือกใครเป็นเนี่ยนะครับจะต้องได้คะแนนเสียงเกินครึ่ง ของจำนวนวุฒิสภาเพราะงั้น
คือเกิน100
ครับเพราะฉะนั้นสมมติว่า7คนเนี่ยนะครับที่เลือกเนี่ยบางทีเกิน103คนเท่านั้นเอง เหลืออีก4คนอาจจะตีกลับให้ไปเลือกมาใหม่ก็ได้
ไปสรรหากันมาใหม่ไปทำกันมาใหม่อ๋อ
ไปสรรหานะเพราะฉะนั้นกระบวนการนี้ผมคิดว่าไปได้
ก็อันนี้ไม่ได้ครับไม่ได้ ส่งไป วุฒิ14 คนแล้วเนี่ย
ครับ
นะ
นะครับวุฒิต้องเลือก7ใน 14ต้องเลือกอย่างนั้น
อ๋ออย่างนั้นเหรอ
ถูกต้องแต่ว่ามี 2-3 รอบครับ
ตามกฎหมาย
รอบที่1เนี่ยสมมติว่าเลือกได้3คนเกิน 100ไปหมดแล้ว
ครับ
กลับมา
ครับ
ที่เหลือนะครับเอามาเลือกกันใหม่
ครับ ครับ
นะเลือกใหม่ก็ต้องได้เกินถ้าไม่ได้เกินเนี่ยเขาก็ส่งคืนไม่ได้ครบก็ส่งคืน
แต่ต้องวนเวียนอยู่ในนั้นครับ วนเวียนอยู่ใน14 คน
กฎหมายว่าอย่างนั้น
กฎหมายว่าอย่างนั้น
เอาแต่ถ้าวุฒิไม่เลือกสักอย่างหนึ่งถ้าอย่างนั้น
ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้นะ
ยังไม่ได้เขียนไว้ว่าจะทำยังไง
ถ้าไม่ได้กรรมการกทช.ก็ตั้งไม่ได้
ฮะ
นะครับคือวุฒิจะต้องเลือกใน14แหละ
ครับ
เอา7ใน 14ฮะ
ไหนๆพูดถึงตรงนี้แล้วขอซักให้มันละเอียดไปเลยได้ไหมว่า ตอนนี้เนี่ยที่ผมได้ยินมาเนี่ย ตรงนี้เนี่ยมีปัญหาหนัก นักวิชาการ4คนเนี่ยที่ได้มาเนี่ยมีปัญหาหนักจริงหรือเปล่า ต้องถามพวกนักวิชาการด้วยกันเนี่ยแหละว่าตัวแทนนักวิชาการ4คนที่ได้มาเนี่ยมีปัญหา
ผมไม่ทราบเลยนะ
คือจริงๆตรงนี้ท่านรัฐมนตรีสุเทพท่านคงไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับเพราะว่าอำนาจหน้าที่ในการ ดูแลในการสรรหานะครับตัวแทนทั้ง17ท่านเนี่ยเป็นของสำนักนายกรัฐมนตรี นะครับเพราะฉะนั้นท่านรัฐมนตรีสุเทพท่านอาจจะไม่ทราบเรื่องนะครับแต่จริงๆแล้วเรื่องที่ท่านคิดว่ามันอาจจะออกมาดีเนี่ยเท่าที่พวกเราติดตามดูมันไม่ค่อยออกมาเป็นอย่างนั้นนะครับในส่วนของนักวิชาการ4คนเองนี้นะครับ กระบวนการในการสรรหานะครับค่อนข้างมีปัญหา นะครับผมคิดว่ามีปัญหาอย่างน้อย 3-4 ด้านนะครับ ด้านแรกก็คือกระบวนการเร่งรัดมากนะครับ ผมเห็นจดหมายที่สำนักนายกรัฐมนตรีนะครับออกไปยัง ทบวงมหาวิทยาลัยนะครับให้ช่วยสรรหาอาจารย์มานะครับบอกว่าให้สรรหามาภายในเวลา4วัน จดหมายออกวันที่24มกราคมบอกว่าอยากจะได้28มกราคม2543นะครับค่อนข้างฉุกละหุกมากผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเร่งรีบกันขนาดนั้นนะครับ
อาจารย์กลัวว่าถ้าเร่งอย่างนั้นเนี่ยจะมีคนที่เตรียมตัวแล้วเท่านั้น
แต่อย่างไรก็ตาม ครับ
ปะแป้งแต่งตัวแล้วเท่านั้นถึงจะสมัครได้ทันคนอื่นก็ อาจจะเพิ่งได้รับหนังสือหรือยังไม่ได้รับหนังสืออย่างนั้นหรือเปล่า
ผลก็คืออย่างที่อาจารย์พูดแหละครับเพราะว่าคนที่มา คัดเลือกกันเองนะครับเลือกเหลือ4คนเนี่ยมากันแค่7คน
ออกมาแค่ 7คัดเลือก 4
ทั้งที่ครับ ทั้งที่อาจารย์ที่สอนด้านโทรคมนาคมนะครับผมไปนับดูมีมหาวิทยาลัยของรัฐกับเอกชนรวมกันนะครับซึ่งกฎหมายเขียนว่าคณะที่สอนด้านพวกนี้นะครับมีสิทธิ์มาเลือกกันเองนะครับส่งผู้แทนมาเลือกกันเอง มีคณะอย่างนี้อยู่31คณะของมหาวิทยาลัยทั่วประเทศไทย นะครับแต่มากันแค่7คน อันนี้ผมคิดว่าน้อยผิดสังเกต แล้วที่น้อยที่ขาดไปนี่นะครับขาดอะไรไปครับขาดมหาวิทยาลัยเก่าแก่อย่างจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะครับขาดมหาวิทยาลัยในภูมิภาคอย่าง
เชียงใหม่สงขลา
เชียงใหม่ ขอนแก่นสงขลา นะครับ
อ๋อ
หมดเลยฮะ
ขาดมหาลัยสำคัญสำคัญ
ขาดเกือบหมดครับขาดเกือบหมดครับ
มหาลัยใหม่ๆอย่างเช่นธรรมศาสตร์มหิดลพวกนี้ที่มีวิศวกรรมทั้งหมดก็ไม่มี
อย่างอาจารย์อนุภาพท่านอยู่มหิดลนะครับถ้าดูตีความตามเจตนากฎหมายท่านสอนโทรคมนาคมท่านควรจะมีสิทธิ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยแต่จดหมายท่านก็ไม่ได้
หรือแม้แต่
ไม่ได้รับจดหมาย
รับจดหมายท่านอธิการบดีจุฬาพูดชัดว่าท่านไม่ได้รับจดหมาย
ผมเคยไปแหย่เรื่องนี้เขาบอกว่าเพราะว่าอย่างจุฬาเนี่ยมันไม่มีวิชาที่เขียนว่าโทรคมนาคมมันมีแต่วิศวะไฟฟ้า
ครับ ครับ
อ๋อเขาบอกว่าอย่างนี้จะอ้างขึ้นไหมมันไม่มีคำว่าโทรคมนาคมมันมีว่าไฟฟ้าแต่โทรคมนาคมมันไปสอนอยู่
ก็
ในไฟฟ้าเนี่ย
คือผมคิดว่ามีนักกฎหมายกลุ่มหนึ่งนะครับพยายามตีความตามตัวหนังสือ โดยไม่ดูเจตนารมณ์ของกฎหมายนะครับ <laughs> ตีความบอกว่ากฎหมายก็เขียนว่าให้คณาจารย์นะครับที่สอนในสาขาโทรคมนาคม ทีนี้สาขามีคนไปแปลว่าคือภาควิชา นะครับเพราะฉะนั้นจุฬาลงกรณ์เนี่ย มีคณะวิศวกรรมศาสตร์มีภาควิชาวิศวะไฟฟ้าในวิศวกรรมไฟฟ้าสอนด้านโทรคมนาคมมาหลายสิบปี ผลิตดุษฎีบัณฑิตคือด็อกเตอร์ออกมาแล้ว นะครับมหาวิทยาลัยอย่างจุฬาลงกรณ์เนี่ยไม่เข้าข่าย
เขา
ครับ
เพราะ
เรียกไฟฟ้าสื่อสาร
ครับ
ไฟฟ้าสื่อสาร
แต่ว่าไม่มีคำว่าโทรคมนาคม
อ๋อไม่มีตัวอักษร
ผมคิดว่าอย่างนี้อาจารย์เดี๋ยวผมแก้ตัวก่อน <laughs> เพราะว่าผมเนี่ยมีหน้าที่ตอนที่ทำกฎหมายนะฮะเข้าไปช่วยผลักดันจนกระทั่งกฎหมายนี้ออกมาแต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยเพราะไม่ต้องการให้กระทรวงคมนาคมต้องมาเป็นจำเลยอย่างนี้ก็เลยได้พูดจากันตั้งแต่ต้นว่าให้สำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็บัญญัติไว้ในกฎหมายผมเชื่อว่าท่านปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยที่เร่งรัดเนี่ยเพราะว่าในกฎหมายเนี่ยบอกว่าเราจะต้องจัดตั้งคณะกรรมการโทรคมนาคมแห่งชาติให้แล้วเสร็จภายใน120วันหลังจากที่กฎหมายมีผลบังคับใช้กฎหมายมีผลบังคับใช้
หลังออกกฎหมาย
วันที่8มีนาคม อะไรอย่างเงี้ยถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ
ถูกต้องครับ
เพราะงั้นเมื่อนับวันเนี่ยแล้ววันเนี่ยนับเฉพาะในสมัยประชุมสภานะครับถ้านับตั้งแต่วันที่8มีนาคมมันจบไปนานแล้วนะแต่ว่านับวันในสมัยประชุมซึ่งคงจะต้องไปเสร็จสิ้นอยู่ในเดือนตุลาคมทีนี้เขาก็คงกลัวว่ากระบวนการเนี่ยมันอาจจะช้านะครับก็ต้องเร่งรัดกัน
ตุลาคม
แต่จริงๆแล้วเขาน่ากลัวไหมเพราะผลประโยชน์มันมากมหาศาลอย่างนี้เนี่ยมันน่าระแวงไหมถามจริงๆและยิ่งทำกันอย่างนี้ยิ่งน่าระแวงหนักยิ่งขึ้นไหมครับ
ไปคงเป็นอย่างนั้น ผม ไม่คิดว่าสำนักปลัด สำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านจะมีอะไรที่น่าสงสัยนะผมเรียนตรงๆนะผมรู้จักท่านแล้วก็ท่านก็พยายามทำงานท่านเองแล้วผมเองเนี่ยเป็นคนเร่งรัดด้วยนะผมเร่งรัดว่า
ครับ
ขอให้ได้รีบ เตรียมการมีกรรมการสรรหาให้เสร็จพอวุฒิสมาชิกเขาได้ครบตอนนั้นมันไม่ครบสักทีนะรอครบ200เมื่อไหร่รีบเอาบัญชีไปเสนอผมเป็นห่วงครับว่าถ้าเกิดว่าเรามีกฎหมายคลื่นความถี่แล้วบอกว่าต้องมีองค์กรกลางแล้วยังหาองค์กรกลางมาทำงานไม่ได้เนี่ยมันเกิดช่องว่างนะยุ่ง
ครับตอนนี้กรรมการสรรหา17คนได้ครบแล้ว
นะครับ
ครับซึ่งก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับซึ่งผมก็คิดว่า120วันสภาที่ท่านรัฐมนตรีพูดนั้นก็เป็นเวลาที่ยาวพอไปถึงตุลาคมผมคิดว่ามีเวลาหลายเดือนนะครับนับตั้งแต่มกราเนี่ยคงไม่ต้องเร่งทำกัน3วัน4วัน นะครับ
ผมไม่ทราบนะฮะว่ามกราแต่ว่ากฎหมายมันมีผลวันที่8มีนาคมนะครับ
ครับครับ
เขาคงให้ไปเตรียมการกันมั้งผมไม่ทราบ
เขาคงเตรียมตัวก่อนเพราะเข้าใจว่ากฎหมายจะออกตั้งแต่กุมภาพันธ์
ฮะ
เอาละในเมื่อมันได้มาแล้ว17คนเนี่ย
นะครับ ครับผม
หน้าตาพอดูได้ไหม ถึงแม้ว่ามันจะมายังไงจะวิจารณ์ยังไงหน้าตาดูได้ไหม
ผมขอเล่าทีละส่วนแล้วกันนะครับในส่วนของนักวิชาการ4คนนี้นะครับ ด้วยกระบวนการที่เร่งรัดรีบร้อนนะครับแล้วก็ไม่ได้ตัวแทนจากหลายๆคนมาช่วยกันเลือกนะครับผมคิดว่าได้ตัวแทนบางท่านนะครับผมขอเรียนว่าเป็นบางท่านเท่านั้นนะครับคงไม่ใช่ทุกท่านนะครับบางท่านเป็นคนที่ผมคิดว่าสาธารณชนตั้งคำถามได้ว่าท่านเป็นคนที่ปลอดจากผลประโยชน์จริงหรือเปล่า นะครับอันนี้ผมคิดว่าเราต้องกลับไปดูถึงเจตนาของการมีกทช.คือคณะกรรมการโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ
หมายความว่าเป็นพรีเซนเตอร์ของบริษัทบางบริษัทอย่างนั้นเลย
ครับนั่นอาจารย์พูดเองนะครับ <laughs> แต่ว่าความเป็นจริงก็คือคนเขาเคยเห็นอาจารย์ท่านนั้นไปขายสินค้าบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับโทรคมนาคม
โอ้
คนเขาก็กลัวกันว่าเอ๊ะถ้าเกิดท่านอาจารย์เป็นคนที่ทำงานให้กับบริษัทโทรคมนาคมบางแห่ง วันหลังเกิดเรื่องขึ้นเนี่ย จะมีความเป็นธรรมไหมองค์กรกลางที่ว่านี่จะเป็นกลางจริงไหมนะครับ
เดี๋ยวนะอาจารย์
ครับ
เขาเป็นกรรมการสรรหานะเขาไม่ใช่เป็นองค์กรกลางนะเขาเพียงแต่ไปช่วยเลือกคนมาเท่านั้นเอง
ครับ ถูกต้องครับ
แต่ว่าประเด็นนี้ก็คือว่าเขาเป็นคนเลือกคนไปให้
อืม
วุฒิเลือก
ผมคิดว่า ครับ
กลัวว่าวุฒิจะไม่มีตัวเลือกเลย
นะครับ <laughs>
กลัวว่า14นี้มันจะมีแต่ผลประโยชน์ทั้งนั้นเลยเลือกออกมา7ไงก็แจ็คพอตทั้งนั้น
ท่านรัฐมนตรีคงเคยได้ยินคำโบราณใช่ไหมครับงาช้างก็ต้องงอกออกจากปากช้าง นะครับผมคิดว่าถ้า
อาจารย์จะเพิ่งมองโลกในแง่ร้าย
กระบวนการ
คือ
เกินไปเพราะว่าคณะกรรมการสรรหาเนี่ยนะครับ
ผมยกตัวอย่างอย่างนี้
บังเอิญผมเรียนอาจารย์ตรงผม
ครับ ครับ
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวแล้วก็ไม่ทราบว่าเป็นใครบ้างและไม่ได้ใส่ใจเพราะว่าผมเชื่อ
ไม่เกี่ยวแล้วไปสู้ให้เขาทำไม
ระบบ ก็ไม่ใช่เราก็เขาไม่ได้มาผมก็เลยทำหน้าที่เป็นทนายจำเลย
ครับเชิญ
เพราะว่ามันมีจากหลายสาขามี NGO มีเอกชนมีวิชาการมีส่วนราชการ
สงสัยท่านรัฐมนตรีท่านคงไม่ได้ติดตามเรื่องนี้ละเอียดผมขออนุญาตเล่าให้ท่านฟัง
ไม่ได้ตามข่าว
ได้
นะครับว่าแต่ละส่วนเป็นยังไงในส่วนอาจารย์อย่างที่ผมเรียนนะครับ เร่งรัดมากันน้อยนะครับได้คนที่สงสัยว่าผมใช้คำว่าสงสัยนะครับเพราะว่าคงปรับปรำกันไม่ได้นะครับแต่ว่า สิ่งที่ท่านทำก็เปิดเผยพอสมควรว่าท่านไปเกี่ยวข้องกับบริษัทโทรคมนาคมบางแห่ง
เอาล่ะนักวิชาการพอเห็นภาพ
นะครับ ครับ
แล้วเอกชนเป็นไงราชการนี่ก็รู้ละโดยตำแหน่ง
ครับ
เอกชนเป็นไง
เอกชนก็ค่อนข้างมีปัญหาอยู่บ้างนะครับถ้าเราดูเจตนากฎหมายซึ่งตั้งองค์กรนี้ขึ้นมาเพื่อให้แยกขาดจากผู้ประกอบการ คือการที่เป็นองค์กรอิสระหมายถึงอิสระจากผู้ประกอบการ
ครับ
อิสระจากนักการเมืองนะครับอิสระจากผลประโยชน์
ครับ
เพื่อจะเป็นกลางจริงๆอย่างที่ท่านรัฐมนตรีพูดเป็นกลางคือ1เป็นกลางระหว่างผู้ประกอบการด้วยกันเพราะถ้าเกิดมาจากค่ายไหนนะครับค่ายที่ไม่ได้มาจะเสียเปรียบ นะครับต่างชาติจะเสียเปรียบนะครับ ถ้ามาจากผู้ประกอบการผู้บริโภคจะเสียเปรียบ นะครับเพราะฉะนั้นต้องเป็นกลางจริงๆหลักที่บอกว่าแบ่งกันระหว่างกำกับดูแลกับให้บริการ
ครับ
เจตนาก็ชัดเจนว่าต้องแบ่งกัน
ครับ
นะครับถ้าไม่อย่างนั้นก็คือระบบเก่า
และหน้าตาใช้ได้ไหม
ที่เราจะมารื้อระบบเนี่ยไม่มีประโยชน์
ครับ
นะครับ ในซีกของธุรกิจเนี่ยกฎหมายมาตรา 40 ที่ท่านบอกว่าใช้ความพยายามดูกันมาเนี่ยนะครับมีจุดอ่อนก็คือให้ตัวแทนเอกชนเข้าไปเลือกนะครับเลือกกันเองเหลือ4คนเนี่ย ตรงนี้อาจจะฟังดูเป็นเรื่องธรรมดาก็ได้แต่ถ้าเกิดเราหันไปดูว่าในซีกของวิทยุโทรทัศน์เถียงกันว่าอะไร
ครับ
เถียงกันว่าคนที่ทำบริษัทค่ายเทปนะครับเป็นนายสถานีเนี่ยเป็นนักวิชาชีพตามความของกฎหมายหรือเปล่าที่มีการ walk out กันนะครับว่านายทุนวิทยุโทรทัศน์เนี่ยเข้าไปยึดหัวหาดกันหมด
NGO นั้นหวังได้ไหม
นักวิชาการมีปัญหาบ้างบางท่านนะครับเอกชนก็บางท่านนะครับแล้วก็ในส่วนของ
ครับ
NGO นั้นผมคิดว่า ผมไม่ได้รู้จักใครที่พูดมาจริงๆก็ไม่รู้จักใครส่วนตัวนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องของหลักการทีนี้กระบวนการในการเลือก NGO นั้นนะครับพอดีผู้แทนของ TDRI นะครับคือดร.นิพนธ์ท่านเข้าร่วมประชุมด้วยท่านกลับมาเล่าให้ฟังนะครับว่าเป็นกระบวนการที่บล็อกโหวตมาคือการฮั้วกันมาเลย
บล็อกโหวตอีกแล้ว
นะครับ คือคล้ายๆกับที่ท่านอาจารย์เจิมศักดิ์เจอในวุฒินะครับ <laughs> ก็มากันถึงก็บอกเลยนะครับว่าจะเลือกกันเบอร์ไหนจะอภิปรายกันจะแสดงความคิดเห็นกันก็บอกว่าไม่ต้องอภิปรายไม่ต้องพูดไม่ต้องจายกมืออย่างเดียว
อืม
พวกมากลากไป
โอ้ทำไมมันเหมือนกันนักอ่ะ
ครับผมก็คิดว่าเป็นปรากฏการณ์ที่น่าเศร้าสำหรับเมืองไทยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีสุเทพท่านมองว่า กระบวนการจะออกมาดีนะครับผมคิดว่าหลักฐานที่เราพบกันเนี่ยไม่ได้ชี้อย่างนั้นคิดว่าน่าเป็นห่วงมากนะครับ ที่จะยิ่งแย่ก็คือกทช.เป็นหน่วยงานอิสระ สมัยที่ยังไม่มีหน่วยงานอิสระนะครับเวลาใครไม่พอใจเรื่องบริการโทรศัพท์อย่างน้อยไปร้องเรียนรัฐมนตรีสุเทพได้นะครับท่านก็ต้องรับผิดชอบตามอำนาจหน้าที่ของท่าน
เดี๋ยวกลัวไม่ได้เลือก
ครั้งหน้าไม่คนไม่เลือกท่านแต่กทช.นี้เลือกแล้วเลือกไปเลยนะครับทำอะไรติดตามไม่ได้เลย
มันก็อยู่6 ปี
ครับอยู่ 6 ปี
อยู่ 6 ปี
ไม่ต้องขึ้นกับใคร
ไม่ต้องขึ้นกับใครกำหนดเงินเดือนได้เอง
อ๋อ
นะครับ
แต่ว่าเขาก็มีกฎหมายนะครับทำผิดก็ติดคุกเหมือนกันนะครับมีกฎหมายอาญานะครับ
ไม่มีครับไม่มีครับไม่มีครับ
กฎหมาย
ไม่มี
เมื่อเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะอาจารย์
ไม่มี
เจ้าหน้าที่ของรัฐนี่ผมยกตัวอย่าง
เขาถึงจะอยู่เป็นองค์กรอิสระอย่างไรเขาก็ไปทำใช้อำนาจตามอำเภอใจไม่ได้ต้องใช้อำนาจอยู่ในกรอบของกฎหมายเหมือนกัน
คือเรื่องเจ้าหน้าที่ของรัฐทำผิดเนี่ยนะแล้วก็ขบวนการฟ้องร้องผ่านศาลปกครองเนี่ยนะครับเราผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างตัวอย่างในเรื่องของวงการโทรคมนาคมเนี่ยองค์การโทรศัพท์การสื่อสารที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เราก็ทราบดีว่าการทำสัญญาในหลายๆเรื่องเนี่ยเป็นสัญญาที่เราบอกได้เลยเป็นสัญญาที่ไม่ถูกต้อง นะครับแล้วทุกคนก็ทราบดี นะครับว่าสัญญานี้เนี่ยเป็นสัญญาที่ มนุษย์ธรรมดาเนี่ยเขาไม่ทำนะฮะ <laughs> แล้วก็มนุษย์เหล่านี้เนี่ยเมื่อเป็นผู้บริหารออกไปแล้วเนี่ยนะครับขบวนการเหล่านี้ก็ไม่มีการติดตาม นะฮะฉันใดก็ฉันนั้น
นั่น
นะครับ
มันยุคก่อนนะอาจารย์ต่อไปนี้มันกระบวนการตรวจสอบติดตามโดยสังคมเนี่ยมันจะทียิบขึ้นถึงกทช.ก็ไม่รอด
ผมคิดว่าถ้าเราดูตัวอย่างกรณีทุจริตยานะครับซึ่งทุกคนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นถามว่ามีใครติดคุกไปหรือยัง
ครับ
ไม่มี
พอไม่ได้
ไม่มีนะครับ
อาจารย์เราผมเรียนอาจารย์นะครับว่าเรา ตัดสินกันด้วยอารมณ์ไม่ได้เพราะว่า มันก็ต้องมีว่ามันมีหลักฐานไหมผมรู้ว่าคนนี้แย่คนนี้โกงแต่ว่าเราไม่มีหลักฐานเราก็เอาผิดเขาไม่ได้หรอกอย่างนั้นนะ
ถ้าอย่างนั้นผม ขออย่างนี้นะอาจารย์มนตรี
มันว่าตามหลักฐาน
คำว่าหลักฐานเนี่ยนะผมยกตัวอย่างกฎหมายที่เราพูดถึงเนี่ยตัวกฎหมายใหม่ที่กำลังอยู่ในสภาเนี่ยนะตัวร่างพระราชบัญญัติประกอบกิจการโทรคมนาคมเนี่ยซึ่งให้อำนาจกทช.ไว้มากมายเลยนะยกตัวอย่างเอาประโยคเนี่ยให้อำนาจกทช.ในการออกใบอนุญาต
ครับ ครับ ใช่ครับ
จะออกหรือไม่ออกก็ได้
ครับ
ขึ้นอยู่กับดุลพินิจ
ครับ
โดยไม่มีกรอบ
ครับ
นะครับสมมติเนี่ยนะครับผมเป็นกทช.ผมบอกว่าเอาต่อไปเนี่ยผมไม่ให้ใบอนุญาตมือถืออีกแล้ว
อืม
เพราะผมมองว่ามีมือถือละ11ระบบ
อืม
มี NNT 470 การสื่อสาร มี M 800 องค์การโทรศัพท์
อืม
มี แท็ก มี AIS มีตะวันเทเลคอม 11 ระบบ
อืม
ไม่ต้องมีมือถืออีกแล้ว
อืม
ถามว่าผิดกฎหมายไหม ไม่ผิด
เอาผิดไม่ได้นะฮะ
ไม่ผิด
เอาผิดไม่ได้
ไม่ผิดแต่พอเรารู้ถ้าไม่ออกใบอนุญาตอะไรเกิดขึ้นเราก็รู้มีสองค่ายใหญ่
ผูกขาด ผูกขาด
ก็ผูกขาด
ก็ผูกขาด แล้วผู้บริโภคได้อะไรทุกวันนี้เนี่ยคุณภาพการบริการของเราเนี่ยแค่ 60-70% เองของมาตรฐานที่ใช้ในสากล จำนวนช่องสัญญาณความเข้มของสัญญาณพื้นที่รับสัญญาณ ใช้ไม่ได้เลย
ต่อไปไม่ใช่สองค่ายใหญ่แล้วนะอาจารย์จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะมีสองค่ายใหญ่อยู่วันนี้แต่ต่อไปจะมีอีกค่ายหนึ่งของรัฐบาล
นะครับ
ที่จะทำมาแข่งขันครับ
ค่ะ
ผมจะมาทวงดุลให้
แต่เขากำลังจะบอกว่ากฎหมายได้ให้อำนาจกทชมากไปในการใช้ดุลพินิจตรงนี้โดยที่ไม่มีตัวถ่วง
ครับ
ตรวจ
ใช่
หมายความว่างั้น
สอบยากมากครับตรวจสอบ
ตรวจสอบยากมาก
แต่ว่าจริงๆแล้ว
ยากมาก
ครับ
นะอาจารย์นะ นี่ผมที่จริงผมเป็นรัฐมนตรีผมมาจากฝ่ายการเมืองผมคือคนที่กลุ่มคนที่ถูกหาว่าแม้การเมืองเข้าไปยุ่งมาก เมื่อก่อนมันเป็นอำนาจอย่างนี้วันนี้เราเอาอำนาจนี้เนี่ย จากของรัฐมนตรีของกระทรวงเนี่ยไปให้คณะกรรมการ ซึ่งผมว่าดีกว่านะ
คือ
ใน
ยัง
ในหลัก
คณะกรรมการ
ดีกว่ายัง
การเนี่ย
ซึ่งมีที่มาหลาก
ดีกว่าครับ
ครับในหลักการผมว่าถูกต้องนะครับเราควรมีองค์กรอิสระมาใช้กำกับมีความจำเป็นเพราะเราต้องการคนที่มีความรู้เฉพาะด้านมาทำงานทางด้านเทคนิคในรายละเอียดเพราะต้องมีองค์ความรู้เยอะมากอันนี้ถูกต้องแต่สิ่งที่ไม่ถูกต้องคือกระบวนการของคนที่มานั่นอันที่หนึ่งอันที่สองตัวกฎหมายที่คนเหล่านี้เนี่ยจะต้องใช้เนี่ย
หลาย ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้อง ครับ ครับ
อันนี้คือสองอย่างที่ไม่ถูกต้อง เมื่อสิ่งเหล่านี้ไม่ถูกต้องเนี่ยนะครับ
คือต้องทำใจหน่อยนะอาจารย์นะเราก็บอกแล้วว่ากรรมการเนี่ยอันนี้ไม่ใช่รัฐบาลตั้งนะไม่ใช่รัฐมนตรีตั้งไม่ใช่กระทรวงตั้งให้มีการสรรหาแล้วก็กระจายไปว่า
สรรหา
NGO จากเอกชนจากวิชาการจากฝ่ายราชการ มีคนสมัครขนาดนี้ตั้ง72รายพระพยอมก็มีนะในนี้นะฮะ
ครับอ๋อมีพระด้วยนะฮะ
มีพระด้วยแล้วตอนนี้ก็เอาไปให้วุฒิสภาเขาคัดเลือกเชื่อว่าวุฒิสภาคราวนี้ไม่ใช่วุฒิสภาที่รัฐบาลสั่งได้เป็นวุฒิสภาที่มาจากการเลือกตั้งถ้าวุฒิสภาเลือกคน เหล่านี้ไม่ได้ดีอีกมันก็แหมเกินไปละผมคิดว่าเพราะงั้นมันมี
ผมคิดว่าถึงไม่ใช่
คืออย่างนี้ผมขอเล่าอย่างนี้ทีเดียวคือจริงๆบ้านเราเนี่ยนะทำผิดกันมาโดยตลอดปกติเนี่ยนะครับก่อนที่เราเริ่มแข่งขันเริ่มอะไรปกติเริ่มแรกเนี่ยเขาจะออกกฎหมายโทรคมนาคมที่พูดถึง2อย่าง
กระบวนการ ครับ
อันที่1เนี่ยพูดถึงอำนาจและกรอบการใช้อำนาจของหน่วยงานกลาง และอันที่2พูดถึงสิทธิและหน้าที่ของผู้ให้บริการ นะฮะออกตัวนี้เสร็จปั๊บก็ไปทำการแปรรูปและวิสาหกิจเสร็จแล้วก็ให้เอกชนเข้ามาแข่ง มันจะเป็นขั้นตอนอย่างนี้นะครับแต่ของเราไม่ใช่ของเราให้เอกชนเข้ามาก่อน นะฮะเสร็จแล้วก็มาแปรรูปเสร็จแล้วก็ตั้งกทช.และเสร็จแล้วค่อยมาออกกฎเกณฑ์ ซึ่งมันกลับสลับทางกันทั้งหมดเลยและที่สำคัญเนี่ยนะในกฎหมายองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่เนี่ยนะครับพูดถึงการให้อำนาจกทช.ทำงั้นด้วยทำนี้ได้ทำได้ทุกอย่างเลยแต่ถามว่ากรอบในการใช้อำนาจคืออะไรยกตัวอย่างเช่นตะกี้ผมเรื่องพูดถึงให้ใบอนุญาต
คือ
หลักเกณฑ์คืออะไรเมื่อไหร่จะให้ใบอนุญาตเมื่อไหร่จะไม่ให้ใบอนุญาต
อยู่ที่ดุลพินิจ
แม้แต่กรอบจะบอกว่าเอาละถ้าเกิดการให้บริการใดๆสัดส่วนของผู้ให้บริการมีมากกว่า 50% ยังจะต้องให้ใบอนุญาตต่อไป
กลัวอย่างนี้หรือเปล่าว่าผมเองเนี่ยเคยไปเห็นสมการฝรั่งเขาบอกว่า คอร์รัปชันของไทยเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอำนาจผูกขาด ซึ่งที่ไหนมีผูกขาดที่นั่นมีโอกาสมีคอร์รัปชัน บวกด้วยอำนาจแห่งดุลพินิจพออำนาจดุลพินิจมาด้วย2ตัวแต่ลดลบด้วยการถูกตรวจสอบถ้าถูกตรวจสอบมันจะลดลงคอร์รัปชันและลดด้วยความโปร่งใส ตกลงถ้าเราดูสมการตรงนี้เนี่ยจะพอไปได้ไหม
ไปได้อาจารย์ฮะแล้ว
ผมว่าเรื่องนี้เราต้องคุยกันยาว มีปัญหาหลายจุดครับ
ผมก็ต้องคิดนะครับว่าถึงแม้ว่ากทช.ที่ท่านอาจารย์คิดว่ามีอำนาจมาก เขาต้องมีอำนาจแหละครับมันต้องมีคนที่มีอำนาจที่จะออกใบอนุญาตที่จะต้องกำหนดอะไร
ครับ มีอำนาจถูกต้องครับแต่ที่สำคัญไม่มีกรอบของการใช้อำนาจ
แต่นี่ กรอบของการใช้อำนาจคือพระราชบัญญัติ โทรคมนาคม
นี่
ที่กำลังพิจารณาอยู่ในสภา
ตรงนี้เป๊ะเลยครับท่านรัฐมนตรี
ห้าห้า
ใช่ไหมฮะ
ครับ
ห้าห้า
ตอนกฎหมายฉบับนี้ออกมาเนี่ยนะฮะผมขออนุญาตนะครับกฎหมายองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ผมออกมาท้วงติงแล้วครั้งหนึ่งว่าให้แต่อำนาจแต่ไม่ได้พูดถึงกรอบการใช้อำนาจ
ครับ ครับ
เขาก็บอกอาจารย์ใจเย็นๆเดี๋ยว
มันจะออกมาทีหลัง
กฎหมายตัวนี้จะมาคือร่างพระราชบัญญัติ
ที่จริงเราทำไปพร้อมกันอาจารย์
นะครับบอกว่าจะมาแล้วบอกว่าจะมีการกรอบการใช้อำนาจนี่ผมอ่านจนทะลุหมดทุกอันแล้วฮะ
เข้าใจอาจารย์
ไม่มีเหมือนเดิม
ผมเรียนอาจารย์ว่า
และขอโทษนิดนึงฮะ
ครับ
เขาบอกผมอีกว่าอาจารย์ใจเย็นๆตัวนี้ไม่มีกรอบไม่เป็นไรเดี๋ยวกทช.เกิดกทช.ไปสร้างกรอบเองอีก แล้วถ้าเกิดพอกทช.เกิดแล้วไม่มีกรอบล่ะคราวนี้อะไรเกิดขึ้น
คือ
ครับ
อาจารย์ครับเราไม่สามารถจะทำอะไรตามความเห็นเราคนเดียวได้นะครับ เดิมทีแผนแม่บทของกระทรวงคมนาคมเนี่ยก็จะทำตามลำดับ
ครับ
ทีนี้อยู่ๆเกิด ที่เขาไปร่างรัฐธรรมนูญมาเขาเกิดบอกขึ้นว่า ไอ้คลื่นความถี่เป็นทรัพยากรของชาติเพราะฉะนั้นจะต้องมี องค์กรกลางมาทำหน้าที่กำกับดูแลการจัดสรรคลื่นความถี่ทางวิทยุโทรทัศน์และโทรคมนาคม
ครับ
บวกเข้าไปด้วยใช่ไหม